ช่วงวัยนี้ก็มีความเปลี่ยนแปลงในร่างกายค่ะ คือถ้าเป็นทั้งเด็กชายเด็กหญิงเนี่ยมันจะมีฮอร์โมนเพศ kick in
อืม
เวลามีฮอร์โมนเพศที่สูงขึ้นปั๊บเหงือกเราเนี่ยมันจะทำปฏิกิริยาต่อเชื้อโรคได้มาก
อืม อืม คือเคมีในร่างกายมันกำลังเปลี่ยนแปลงอยู่
ค่ะมันเปลี่ยนไปอยู่ดีๆเชื้อโรคก็เหมือนเดิมแหละแต่ร่างกาย
อืม อืม
react ต่อมันมากกว่าปกติก็เหงือกบวมอยู่ดีก็แปรงฟันแล้วเลือดไหลหรืออาจจะมีการเจ็บอันนี้ก็ถ้าเราทราบซะก่อนเนี่ยเราก็จะรู้วิธีที่จะป้องกันนะคะคือหมายถึงเรารู้ว่ามันจะเกิดขึ้นก็ต้องแปรงฟันให้มันดีขึ้นนิดนึง
อืม ครับ อืม
ใช้ไหมขัดฟันให้ดีดูแลมันอย่างดีอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ อายุมากขึ้น20กว่า30
ค่ะไปอีกช่วงหนึ่งเนี่ยก็ถ้าในมันจะเน้นหนักไปในทางไลฟ์สไตล์แล้วค่ะคือก็ทำงานช่วงวัยทำงานอาจจะ priority ในการดูแลฟันก็ตกลง
อืม
ในผู้หญิงก็มีการตั้งครรภ์
อืม อืม
ในการตั้งครรภ์เนี่ยความเชื่อที่คนไข้ชอบถามบ่อยๆค่ะบอกว่าตั้งครรภ์เนี่ยเลยเสียฟันไปเนี่ยฟันผุทุกครั้งเลยมีลูก2คนนะฟันผุทีละ 2-3 ซี่
อืม
จริงๆขอเรียนว่าการที่ฟันผุนะคะในช่วงตั้งครรภ์เป็นเพราะอาจจะเป็นเพราะเราแปรงฟันไม่ดีเพราะเรามีเรื่องอื่นที่เรากังวลมากกว่าการแปรงฟัน
อืม อืม อืม
ลูกจะไม่ได้แย่งแคลเซียมจากฟันนะคะลูกเราได้แคลเซียมไปจากกระดูกของเราค่ะกระดูกเป็นแหล่งให้แคลเซียมแก่ลูกไม่ใช่ฟันค่ะ
อืม อืม แคลเซียม ไม่ใช่ฟันโอเค
ฟันนี่ของเราก็เป็นอย่างนี้
อืม
ไม่ได้ฟันอ่อนลงตั้งครรภ์แล้วฟันไม่ได้เนื้อฟันไม่ได้อ่อนลง
คือเราดูแลตัวเองไม่ดีเอง
ค่ะหรืออาเจียนบางทีอาเจียนค่ะบางคนสะอาดรักสะอาดมากที่เคยเห็นนะคะรักสะอาดอาเจียนทีไรก็ลุกขึ้นมาแปรงฟันฟันก็สึกกร่อนค่ะอย่างนี้
อืม อืม ครับ อืมเอาแปรงมากไปก็ไม่ดี
เพราะว่าเวลาอาเจียนแล้วมันเป็นกรดไหลย้อนขึ้นมาค่ะฟันมันจะนิ่มเนื้อฟันจะนิ่มต้องถ้าสมมติเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะอาเจียนบ่อยๆก็ต้องพักไว้ก่อนบ้วนน้ำแล้วก็เก็บไว้สัก45
อ๋อโอเค
นาทีค่ะค่อยมาแปรงฟัน
อ๋องั้นต้องมีเทคนิคงั้นคุณหมอก็ไม่น่าถึงต้อง consult ก่อน
ค่ะคือต้องให้ความรู้นี่เป็นการให้ความรู้ต่อคนไข้
คือนั่งคุยกันก่อน แล้วพออายุมากๆเลยฟันเริ่มเสีย
พออายุมากๆค่ะเกิน
ยังไงมันก็ต้องเสียใช่ไหมหรือว่า
ค่ะคือเกิน 50ไปอะค่ะมันเป็น อย่างมันก็
เป็นธรรมชาติไหมสมมติ50 60ฟันยังดีอยู่เป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้ค่ะเป็นไปได้คือแปลว่าเราต้อง
อืม
ให้ความสนใจในการดูแลสม่ำเสมอแต่แน่นอนมันเป็นกายนะคะมันก็มีความเสื่อมถอยไปมันจะมาสุดยอดเหมือนเราเด็กๆก็ไม่ได้แต่ถ้าเรารักษามันควรจะอยู่กับเราไปได้ตลอดชีวิตเราไม่ควรเสียฟันแม้แต่ซี่เดียวนะคะถ้าเราดูแลมาอย่างดี
อืม อืม แน่นอน ฮะ อืม ไม่ควรเสียฟันแม้แต่ซี่เดียว
ใช่ค่ะฟันทุกซี่ควรอยู่กับเราได้ไปไม่นับฟันน้ำนมค่ะ
อืม ท่าทางจะ ท่าทางจะไปครึ่งปากแน่
<laughs>
นี้ตอนนี้คำถามยอดฮิตหมอมันมีช่วงอายุหนึ่งก็คือช่วงอายุที่เด็กวัยรุ่นตอนเนี้ย
ค่ะ
หรือว่าผู้ใหญ่ก็ทำผมเห็นนิยมดัดฟันกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วเด็กวัยรุ่นสมัยเนี้ยก็จะเห็นว่า ไปในคลินิกที่ไม่ได้รับการรับรองอ่ะ
ค่ะ
นี่พ่อแม่ควรจะดูยังไงว่าเด็กน่าจะดัดฟันไม่ดัดฟันหรือเด็กที่ดูอยู่เนี่ย
ค่ะ
เขาอยากจะดัดฟันเขาต้องคิดอะไร
คือการจัดฟันเนี่ยนะคะสิ่งเราเรียกจัดฟันนะจัดฟันคือเรียงมันเป็นระเบียบ
อืม จัดฟันอ่า อืม
การจัดฟันเนี่ยมันโดยความเป็นจริงแล้วเพื่อวัตถุประสงค์สองแบบสองอย่างนะคะมันต้องได้ทั้งสองอย่างคู่กันจึงจะถือว่าเป็นการจัดฟันที่ถูกต้อง
อืม อืมอืม
ข้อที่หนึ่งคือเราต้องปรับให้ฟันนั้นมีการทำงานได้อย่างดีสมบูรณ์ยิ่งขึ้นสมมุติการทำงานของฟันชุดนั้นบกพร่องเนี่ย จุดประสงค์ก็
หมายความว่าไงมันห่างมันเบี้ยวมันอะไรอยู่
มันห่างบิดเกหรือมันไม่สบกันเพราะมันล้มลงไปไม่สบกัน
ฮะ อืม คือไม่ใช่ความสวยงามเป็นหลักอืม
ค่ะนี่ไม่ใช่ความสวยงามอันนี้เป็นเรื่องของการทำหน้าที่ของฟันระบบบดเคี้ยวเป็นหลักค่ะ
อืม ครับ
คือการที่เราตั้งฟันขึ้นมาให้มันสบกันดีเนี่ยก็เท่ากับเวลาเราเคี้ยวไปเนี่ย แรงการบดเคี้ยวมันก็กระจายไปทั่วๆแต่ถ้าเกิดเราไม่มีการสบฟันที่ดีมันก็ลงไป
อืม
2-3 จุดมันก็โหลดไปอยู่ที่ 2-3 จุดก็มีผลต่อหัวข้อต่อขากรรไกรอย่างนี้นะคะ
อืมอืมอืม
ทีนี้อันนั้นคืออันสำคัญแต่คราวนี้คนไข้ไม่เห็น
ฮะ อืม
เพราะว่าความโชคดีของคนเราก็คือร่างกายเรานี้เป็นร่างกายที่เก่งอะค่ะถ้าไม่อันนี้ไม่ดีมันก็มีการปรับตัวเองให้มันไม่ค่อยรู้สึก
แต่ตอนอย่างที่เมื่อกี้คุยกันว่าตอน20 30อาจจะไม่รู้สึกแต่ตอน 50 60ถ้าคุณหมอตั้งหลักว่าจะไม่ให้เสียฟันซัซี่เนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะคือต้อง
ถ้าดูแลไม่ดีเนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปได้
ถูกต้องค่ะใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะคือในยามเด็กไม่สนใจมันก็ไม่ค่อยรู้สึกอะค่ะ
ฮะฮะ อืม
สมมุติเหมือนกับแขนขาสองข้างต่างกัน1เซน
อืม
ติเมตรเดินได้ไหมเดินได้ไม่แทบจะมองไม่เห็นด้วยซ้ำนะคะแต่ใช้ไปนานๆประเดี๋ยวก็รู้สึกค่ะ
อืม อืม ฮะ แต่ตอนผมเนี่ยนะตอนเด็กๆคุณแม่พาไปเนี่ยไปดัดฟันไปจัดฟันเนี่ยบอกว่าเพดานห่างถ้าเกิดไม่จัด
ค่ะ
จะพูดไม่ชัด
ฟันห่างหรือเพดานห่าง
เพดานห่างนิดหนึ่ง
อ๋อเหรอคะ
นะฮะแล้วบอกว่าถ้าไม่จัดฟันตอนนั้นเนี่ยจะพูดไม่ชัด
ค่ะ
ซึ่งก็ไม่รู้เป็นไงเพราะแต่จัดแล้วก็พูดชัด
คือ ก็จริงนะคะก็เห็นฟังพูดชัดดีนะคะ
อืม <laughs> แต่หมายความว่ามันเป็นเรื่องของฟังก์ชันเป็นเรื่องของการทำงาน
เป็นฟังก์ชันใช่ค่ะ เป็นระบบบดเคี้ยวเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับ
อืม
speech นะคะการบด
อันนี้ควรจะเป็นข้อคิดหลักในการที่จะ
ใช่ค่ะ
มาทำเรื่องนี้
ใช่ค่ะทีนี้
ไม่ใช่สวยใช่ไหม
คือความนี้ความสวยงามก็เป็นอันดับรองคือเป็นสิ่งที่ได้ตามมาคราวนี้ถ้าเราปรับฟังก์ชันให้ดีต้องให้หน้าคนไข้สวยขึ้นด้วยไม่ใช่เอาแต่ฟังก์ชันของเราไปสักแต่ว่าเราจัดฟันง่ายของเราไว้
อืม อืม อืม
ถอนไปซะ
กลายเป็นฟันม้าอย่างเงี้ย
คือหรือว่าปล่อยให้คนไข้หน้าหายไปเลยคือแบบว่าฟันถอนไปจนหน้าหายไปก็ไม่ดีค่ะเอาแต่งานเราง่ายปล่อยให้คนไข้หน้าตาไม่สวยงามก็ไม่ถูกต้อง
<laughs> อ่า อ๋อโอเค เพราะฉะนั้นจัดแล้วหน้าตาเขา
ควรจะดีขึ้นด้วยคือต้องมีได้ประโยชน์สองประการใช่ค่ะ
ควรจะดีขึ้นด้วย คือฟันต้องสวยด้วยเป็นระเบียบด้วย
ใช่ค่ะทีนี้ถ้าคุณสุนันท์ถามว่าเนี่ยเวลาไปจัดฟันคุณพ่อคุณแม่หรือตัวคนไข้เองควรจะรู้อะไร
อืม อืม
หมอขอแนะนำว่าจริงๆแล้วใช้เวลาคุยกับคุณหมอเถอะค่ะให้เข้าใจเราอยากถามอะไรถามไปเราอยากถามว่าสิ่งที่เราจะได้จากการจัดฟันนี้มีอะไรบ้าง
อืม ครับ
ก็คุณหมอจะยินดีตอบให้อะค่ะ
อืม
เวลารักษาคุณหมอ ประมาณให้ได้ไหมว่าใช้เวลา1ปีหรือปีครึ่งหรือ2ปี
อืม อืม
ถ้าคุณหมอบอกว่าถ้ามัน2ปีทำไมมันถึง2ปีให้คุยให้รู้เรื่องซะก่อนน่าจะ
ค่าใช้จ่ายเป็นยังไงอะไรเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
มันมีกี่วิธีผมเห็นเด็กสมัยนี้แบบ
มีมากมายค่ะเดี๋ยวนี้มีมากมายหลายค่ะ
มีโอ้โหเป็นแฟชั่นคือกลายเป็นว่าใส่ที่ดัดฟันกลายเป็นแฟชั่น
ค่ะสมัยหมอเด็กๆอะใส่ที่จัดฟันน่ะไม่แฟชั่นค่ะต้องเอาปากปิดเอาไว้กลัวใครมาเห็น
แต่มันควรจะเป็นอย่างนั้นเหรอ ฮะ
<laughs> มันเป็นยุคสมัยที่เปลี่ยนไปนะคะ
<laughs> ฮะ
มีหลายแบบเลยค่ะ
แต่คุณหมอคิดยังไงกับคนที่ตอนนี้ที่เด็กไปทำ ที่ไม่ได้คุณภาพอ่ะอันนั้นทำยังไงดี
คืออันนั้นหมอว่ามันเป็นปัญหาระดับชาตินะคะจริงๆควรจะรวมพลังกัน
อืม อืม
ทั้งในหมู่ทางฝั่งทันตแพทย์ทางหมู่เจ้าหน้าที่ที่รักษากฎหมายแล้วก็ตัวคนไข้เองเพราะว่าคนไข้ต้องรู้ถ้าเรารู้ก็ไม่มีใครที่จะมาหลอกใส่ฟัน
ครับ อืม
ดัดฟันปลอมๆไปตามตลาดไปใส่เหล็กถ้าเรามีความเข้าใจเราก็จะไม่ถูกหลอก
ฮะ ฮะ เพราะต้องให้รู้ก่อนว่าไม่ใช่ว่าทุกคนทำได้
ค่ะคือต้องให้รู้ก่อนว่าการจัดฟันนั้นมันคือการรักษา มันไม่ใช่เป็นเอาลวดไปห้อยอยู่ตามฟันแล้วก็คือการจัดฟันเพราะมันไม่ใช่การจัดฟันเอา
โอเคมันคือการรักษา อืม แล้วมันจะไม่ได้ผลด้วยใช่ไหมพวกนั้น
ไม่ได้ผลค่ะมันไม่มีการเคลื่อนฟันนะคะ
อืม
คราวนี้คือกลุ่มแรกคือพวกเครื่องมือจัดฟันปลอมเลยอันนั้นคือไม่ใช่เครื่องมือจัดฟัน
อืม อันนั้นคือหลอกแน่นอน
กลุ่ม ค่ะหลอกแน่นอนคราวนี้แบบ
เพราะเราก็ต้องรู้ว่าไอเนี่ยหลอก
ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่บางคนหลอกก็ยอมให้เขาหลอกอยากใส่เหล็กนะคะ
ไม่แต่บางคนไม่รู้นี่คุณหมอแบบเห็นเขาขึ้นทันตแพทย์ก็เข้าไปซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาทันตแพทย์จริงไม่จริง
อุ้ยแต่อย่างที่ห้อยลวดปลอมนี่ไม่ขึ้นทันตแพทย์นะบอกว่า
อืม
จัดฟันแฟชั่นเนี่ยอยู่ตามแผงเลยค่ะอันนี้ไม่อันนี้
อ๋ออันนี้ไม่ควรแน่นอน
ไม่ควรค่ะ
ฮะ
มันได้ผิดกฎหมายด้วยนะคะ
ฮะ
คราวนี้อย่างประเภทที่จัดฟันโดยไม่ใช่ทันตแพทย์จัดก็มีเหมือนกันค่ะเพราะว่านะคะมันเป็นถ้าเป็นมิจฉาชีพมันก็หลอกว่าเป็นทันตแพทย์
อืม เออ ฮะ
อันนี้เราจะรู้ได้ไงอันนี้จะรู้ยากนิดนึงแต่ว่ามันก็มีวิธีทราบเพราะว่าปัจจุบันเนี้ยหมอฟันเนี่ยจะทำฟันนี่ต้องมีเอกสารอยู่ในร้านนะคะค่ะว่า
ครับ อ่าเนี่ยมีป้ายมีอะไรไม่ใช่ป้ายไปประกาศนียบัตร
ไปจบมาจากไหนใช่ค่ะ
ครับ
ดูว่าจบมาจากไหนเราไปเช็คได้นะคะไปเดี๋ยวนี้เว็บไซต์ของทันตแพทยสภาก็ชัดเจนค่ะ
อืม โอเค
ใส่ชื่อเข้าไปเนี่ยแล้วก็ cross check ได้ทันทีค่ะว่าจบมาจริงหรือเปล่า
ต้อง เช็ค อ่าฮะ ฮะ
แล้วก็ชื่อนี้กับหน้านี้เนี่ยก็มีที่ให้ไปสืบทราบได้เหมือนกันค่ะ
สืบทราบด้วยแล้วเราก็ควรจะถามนะ
ค่ะ
สมมติไม่รู้จักเห็นคลินิกใกล้บ้านก็ควรจะถามซะหน่อยว่า
ค่ะ เป็นผลประโยชน์ของเรานะคะค่ะ
ทำดีไม่ดีถึงจะเป็นทันตแพทย์ก็ควรจะต้องถามว่าดีไม่ดี
ค่ะ คือสมาคมทันตแพทย์จัดฟันแห่งประเทศไทยเนี่ยเขามีรายชื่อนะคะว่าใครเป็นทันตแพทย์จัดฟันใครไม่ใช่
ครับ อืมอืม
อันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบได้เช่นเดียวกันค่ะ
โอเค
ค่ะ
วันนี้ได้ความรู้จากคุณหมอมากเลยนะครับต้องขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ